สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ D2 The Professional กับผมต๊อบวัฒิตรีคุดพันธ์กันเช่นเดิมนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมครับไปทำความรู้จักกับสโมสรฟุตบอลอาชีพในศึกดิวิชั่น 2 ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาอาชีพในส่วนของภูมิภาคครับให้ก้าวไปสู่ระดับความเป็นมืออาชีพต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสโมสรจากโซนภาคใต้อย่างทีมชุมพร เอฟซี ครับ พวกเขาจะมีแนวทางการทำทีมที่น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับกับทีมกรมหลวงชุมพร ชุมพร เอฟซี ครับ สโมสรฟุตบอลชุมพร เอฟซี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 ใช้สนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร ที่มีความจุ 3,000 ที่นั่งเป็นสนามเหย้าในการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2013 ทีมชุมพรกรมหลวงมีการเปลี่ยนแปลงทีมทั้งฉายา ตราสโมสร และได้มีการเปิดคัดตัวนักเตะเข้ามาสู่ทีมหลายราย ซึ่งจุดประสงค์ของทีมนั้นก็คือ ต้องการให้มีขุนพลจากท้องถิ่นเข้ามาร่วมทีมให้มากที่สุด
ทีมฟุตบอลชุมพร เอฟซี นะครับของเราได้ ก่อตั้ง เมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับ ในครั้งแรกนั้น เราได้รับการ สนับสนุน จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ในปีแรกเนี่ยเรา สร้างผลงาน เนื่องจากเป็นทีมใหม่นะครับเราสร้างผลงานยังไม่ โดดเด่นเท่าที่ควร นะครับในสายของภาคใต้ มาในปีที่แล้ว ปีที่2นะครับปีที่2พ.ศ. 2554 ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเราอยู่อันดับที่9แล้วก็เมื่อปีสุดท้ายนะครับปีที่แล้ว นะครับเราก็พยายามพัฒนาต่อเนื่องกันอีก นะครับก็อยู่ในอันดับที่5นะของภาคใต้ ชุมพร เอฟซี นะครับเรามีฉายาคือ ขุนพลกรมหลวง นะครับเนื่องจากว่า ของเรานั้นเป็นจังหวัด ประตูภาคใต้นะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือก็คือเสด็จเด็กกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะหรือเสด็จเตี่ยนะครับเป็นบิดาแห่งกองทัพเรือไทยนะครับเราเป็นที่ ศูนย์รวมใจ ของชาวชุมพร เรื่องของการจัดการนะครับเรามีอยู่หลายส่วนนะครับส่วนแรกเรื่องของ สิ่งที่เป็นปัจจัยหลักก็คือเรื่องของทางด้านงบประมาณ นะครับทางด้านงบประมาณนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ตามหลักเกณฑ์นะครับปีนี้ได้รับมา2 ล้าน แต่อีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นกำลังหลัก ของ ทีมก็คือเรื่องของ ทาง ผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับอย่างเช่นของบริษัทชุมพรรังนก นะครับแล้วก็มี ผู้ประกอบการที่มีหัวใจรักการกีฬาของเราเนี่ยให้การสนับสนุนมาอีกนะครับเราต้องใช้เงิน ปีหนึ่งประมาณ8 ล้าน ในระยะยาวนะครับเรื่องของการวางรากฐานเนี่ยเราจะใช้เยาวชนของชุมพรเป็นหลักขณะนี้เนี่ยทางสโมสรเองก็เปิดการฝึกสอนนักกีฬาที่เป็นเยาวชนของจังหวัดชุมพรแล้วก็มีการจัดการแข่งขัน เพื่อที่จะเฟ้นหานักเตะท้องถิ่นของชุมพรเองในปีนี้เนี่ย เราคิดว่า เราจะพยายามทำทีมให้ดีที่สุด สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะวันนี้ก็คือว่าเราต้องการอยู่ในอันดับ ภายใน 1-5 นะครับ
การบริหารและก็การเตรียมตัวที่ดีเนี่ยนะครับแน่นอนครับทำให้พวกเขาเป็นทีมที่น่าจับตามองมากๆในฤดูกาลนี้นะครับ ตอนหน้าครับผมจะพาทุกๆคนครับไปทำความรู้จักกับเหล่าสตาฟโค้ชนักเตะของทีมครับพวกเขามีการเตรียมทีมที่ดีขนาดไหนในการสู้ศึกดิวิชั่น 2 ในฤดูกาลนี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า ผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ